ตลาดวัวส้มป่อยน้อยมื้อนี้ครับเป็นวันที่20เด้อพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นตลาดวัวเนื้อ วัวโครงหลายมื้อนี้ครับเบิ่งประเมินด้วยสายตาแล้วหลายๆแฮงมื้อนี้ เบิ่งโครงนี่เด้อ นี่ช่วงนี้ชุดนี้ครับผม มื้อนี้มีแต่งัวเนื้อเนาะ วัวโครงมันหลายเนาะมื้อนี้หลายปานใดต้นโต ขายแล้วบ่ คู่นี้
ยัง
หลายปานใด
เขาให้ดูมัน5,000
ฮะ
เขาให้ดูมันหา
เขาให้ลูกมัน5,000
แม่มัน9,500
แม่มัน9,500บ่หยังเขมรแล้วไปหยังนั่น เราต่องัวบ่
ขายงัวเราอ่ะ
บ่ ตัวนี้เท่าใดก็
เขาให้5,000
5,000
เออสิเขาให้เขา8,000
ตัวนี้เท่าใด
นี่เขาให้9,500
โอ้เมื่อกี้เคยเห็นมันแก่ไปเมื่อกี้เห็นบ่ต้นละ9,000กันแน่ๆ เออเอาพี่น้องครับประมาณราคานี่แหละมื้อนี้งัวเนื้อและงัวโครงหลายมื้อนี้ครับ งัวโครงหลายเขาได้ซื้อจากนี้ไปส้มป่อยเอ้ยไปยโสมื้ออื่นอยู่ ครับผมมาเอาเลขโทรศัพท์กันเร็วพี่สิเอาคลิปเดียวเลย
โอ้ยบ่มี
บ่มีเนาะซ้ำนี้ ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ซ้ำนี้ครับประมาณนี้ล่ะ
เล่ผู้ใดครับนี่
นี่โค้งบักใหญ่เลยเห็นบ่นี่ นี่โค้งใหญ่เลยเนาะนี่ ขายที่ยัง
แต่อ้วนแล้วนี่ยังบ่ถึง
ได้ปานใด
โตซ้ำเจ้าว่าซ้ำ
ได้ปานใดพอ โตเท่าใด
คู่นี่43,000โอ้ 43,000
ถึกโตละ21,000กว่า เพิ่นยังเขมรแล้วเป็นหยังน่ะ เราต่องัวบ่ เราซึม
เราเว้าแนวนั้น
เบียร์ได้นั่นเออคันเป็นแนวนี้ตัว
บ่แม่นซึมแล้วเมาเลยหมด
เอา เมาเลยบ่น่ะ
เอาไม่นับใจก็ต้องเอาว่า พอก็
ฮู้จักกันตัวเพิ่นฮู้จักผมตัว
ไปแดดเขาตาย
เอา จูงไปจูงไป งัวโค้ง มื้อนี้งัวเนื้อหลายเนาะนี่เนาะ
ก็จะว่าเขาถึงหัวขุนอยู่
เออเอาไปพุ่น
พอเอา900จบเฮ้ย โลกปาจิบ900ก็จบพอไปจะขาย
ห้วย
พอไปจะขายนั่นน้องคอยมาถ่ายรูปไปเลยคอยจะอ้ายน้องคอย
<laughs>
เอาไว้นะ บ่ลุงสิไปหมื่นลุงสิไปยะโสมันขายเดี๋ยวหมื่นไปเราเอาเลยเลย
เอา เอาตัวนี้คู่นี้40,000เท่าไหร่ก็
43,000
คู่นี้43,000งัวโค้งเด้อพี่น้องครับ43,000เจ้าอยู่บ้านใดพอ
อยู่ศิลาราช
ศิลราชเด้อมันเราว่านั่น
ฮะ
มานำเพิ่นว่านั่น
บ่นี่บ่ นำกันล่ะ
<laughs> เออฮู้จักกันได้เลยเอาอาการอะไรได้นั่นจักปองหมู่นั่น43,000บ่มีเลขโทรศัพท์บ่บ่มี
บ่
เอาซ่อมนี่43,000ตกละ20,000กว่า พวกเขามีหน่อยเรา
ตัวน้อย
กำลัง 43,000ได้รถได้หน่อยเนาะ ส่งนี่ส่งนี่ ไปถ่ายเราดีกว่า
พอแล้วขอมาขายอยู่ท้องโจ้เจ้าแล้วว่าน้องลุงเจ้าของ
ใส่บ่ก็น่าเราต่อหลายปานใด
เพชรบุรีเอาตัวเดียวเอาทำไมเราไม่เอาตัวนั้นด้วยบอกไม่ชอบเอาตัวนี้คงใหญ่เอาเลย เอา กันนั่นลาขอเจ้าแค่นี้เขาให้ลุงแล้วโอ้ยวายแล้วบังลาเอ้ยลุงวายเจ้าวายแล้วลงเลยไป กันจะเอาไป900จบมา คำเดียวอะไรคำเดียวก็9,500เอาซื้อไหม เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เอาไม่ได้บอกว่าแล้วหยอกโต ไป
ตัวเท่าไหร่
ไอ้นี่ก็น้องก่อย ล้านก่อย
<laughs> ลูกหลานตัวนั้น
ว่าได้ว่าดอกขมิ้นน้อยก็มีชุดดำด้วยนะใส่ชุดดำไหมนี่ล้วนๆเลย
ใส่เขาต่อตัวไหนต่อตัวไหน
เอาพอละ มา
ตัวนี้บ่
มา
ซื้อตัวไหน
900 900ละ900ไว
เบิดตัวไหน
ไอ้ไว95ฮะ
โอ้เอาพอขมีหน่อยแล้วต่อกันอยู่เด้อ95ตัวนี้ ตัวแดงหลายปานใด
เอา800ก็จบ จะให้ว่าเลยตู้บอกข้ามเดียวก็ว่า 800
บ่ได้เรื่องเลยเล่าเนาะพี่น้องครับ คนบอกคน มาเบิ่งทางพี่ก่อนเด้อ
เอาคนนี้จะให้700 97
มื้อนี้มันสิเป็นงัวเนื้อหลายเด้อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอานำกัน
97
เบิ่งตัวนี้ดีกว่าว่า
ไป
เสียงดังแฮงน้อ
โอ้
แม่
เอาลุงหนวดลุงหนวดหลายเท่าใด
เดียวครับ 14,000
14,000
ครับ
เอามาตัวเดียวเท่านี้บ่
มาเดี๋ยวตัวเดียวตัวนี้ล่ะ
โอ้หมื่นไปบ่สมยโส
มือไปครับ
ไปเนาะ
ครับ
ผมสิไปอยู่มื้ออื่นน่ะ
ไหนแม่ไหนว่าสามตัวอยู่สี่ตัวสามตัว
ครับ มื้อนี้ขายได้จักตัวล่ะ
ขายได้สอง
สองแล้วเนาะ เอา
อยู่ในบ้านแพงมาขายตลาดถือ
ซื้อในบ้านแพมาขายตลาดถูกซ้ำนี่ล่ะพี่น้องครับตัวละ 14,000สายเนื้ออีกแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้
ตัวละ14,000นี่
ซื้อตลาดนี้ไปต่อตลาดยโสนี่รับรองว่ากำไรเนาะ
แต่กำไร
กำไรเห็นเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
ตลาดน้อย
ตัวนี้ใหญ่ใหญ่แฮงเนาะ ตัวนี้ใหญ่แฮง มันคือสิสุดลูกอะเนาะ
บ่สู้ดอกครับได้ย่างนี่ก็สิหาลูกหาลูก
จักโตแล้ววะ ห้าโตแล้วบ่
หาลูกหาสุด
โอ้ห้าสุดแล้วเนาะ
ครับ
โอ้แม่นี่เอา
ยังสดอยู่ยังสดอยู่
ครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา
ยังสดยังสด
มื้อวันจันทร์มันสิเป็นตลาดงัวเนื้อเนาะงัวงามบ่ต้องไปเว้าถึงเด้ เอาเบอร์มาให้ผมแหน่ โทรศัพท์
0933
0933
243
243
923
923ครับขอบคุณครับผม14,000ครับโทรมาครับ
14,000โทรมาเลย
ผมจะเอาเพจงานในมื้อนี้มาสวยในมื้อนี้
แค่งานแค่งาน
ครับเอาไปเปิดโกดังปุ๋ยผม
เออมา บอกว่า โยก
โอ้
โอ้ยตัวตายมันเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะเฮ็ดหยังกันน่ะ
แต่เงินร้อยผ้าเงินพันหนีหยัง
เฮ็ดหยังกันเฮ็ดหยังกันต่อตอนนี้อยู่บ่
โอ้ขายแล้วเขาขอกินเบียร์เขาไปกินอยู่นี่
เขา ขายอะไรตอนไหนคู่นี่
ไหนล่ะ
คู่นี่ไรปานใด
ผู้ใดล่ะ
นี่คู่นี่
บ่หูน้ำเขา
นี่อันว่าขายแล้ว
ขายต้มพูนเขาไปนี้แล้ว
บ่
เดี๋ยวเกิดปากแกคุณเนี่ยขายวัว
ตัวนี้งัวน่าจะเป็นงัว
มันขาดตาย
มดเตยแล้ววะ ไปย่างยาวๆพี่น้องเอาคลิปเดียวเลยเด้ออุ้ยทายเห็นเครื่องบ่ได้อีปีเดี๋ยวสิออก เบิด งัวตดก็เป็นไว้ตัวนี้ตดฟาดฟาดออกมาเลยนี่ สายเลี้ยงตัวนี้พออีกตัวหนึง นี่งัวเลี้ยงงัวเลี้ยงขายแล้วบ่ตัวนี้ก็ยังยืนคู่กันอยู่นี่แม่นบ่
ยังอยู่ครับยังอยู่
อันที่ไหนอีไหนมันตดเป็นแม่ปูดออกมาเลยพี่นะงัวตดก็เป็นพี่น้องเอ้ย มาแต่คน ตัวนี้งัวเลี้ยงเด้อตัวนี้จับเสือกเรียบร้อยแล้ว
เอามาเอาลูก เพิ่นว่าจักบาทบ่ฮู้ว่าฮ้องว่าแล้วว่า20,000
เท่าใด
มองเอาเงินเลย
ครับ
8,000 18,000
ตัวนี้ ตัวนี้ยาวอยู่ยาวดีเนาะตัวนี้มันยาวดีเนาะ ยาวดีนะตัวนี้ไหม
ยาวโบดดี
ติดโบส
คุ้นเชี่ยง
ผมเอาเงินเลย18,000
ก็สิลดได้อีกอยู่ดอก
ต่อได้อยู่ดอกเนาะ น้ำรางเล่าพี่น้องเบิ่งเด้อพับหน้าบ่ขาดเลย งัวนี่คือสิมีลูก
แก้ตัวสีเขียวๆนี่ครับ เป็นรถฮอนด้านะครับเด้อ มาเบิ่งเอาครับมาเบิ่งเอา
18,000ครับตัวนี้
หอยใต้ข้าวนี่นะโอ้ย บังขยายนี่นะครับ
เครื่องอบเครื่องอบ
เครื่องอมเครื่องอมเครื่องอมบ่ออกได้สองหน้าเนาะ ออกเป็นเนื้อก็ได้เนาะ
เป็นเนื้อก็ได้ครับ
เป็นเนื้อก็ได้เป็นเลี้ยง มันเคยมีลูกมาแล้วมั้งตัวหนึ่งเห็น
ได้ลูกตัวหนึง
ได้ลูกตัวหนึ่งมันมีเขาบังอยู่พี่น้องเห็นมันง่ายๆตัว
ลดได้นิดหน่อย
งัวนี่คือสิประมาณ3 ปีกับ4 ปีเลย
แม่นครับแม่น
ประมาณนั้นเอาเบอร์มาให้ผมแหน่โทรศัพท์
063
063
023
023
7790
7790 18,000แต่คันซื้อก็จะต่อให้ลดลงมาอีกหน่อยหนึงอยู่
ครับ ลดได้อีกน้อยนึง
สำหรับผู้ขายไม่ไปขายเลยนะครับเด้อ ไม่เห็นครับไม่เห็น
มื้อนี้พี่น้องบ่ต้องไปถามหางัวงัวงามเด้อพี่น้องบ่มีเนาะ
งัวงามหน่อยมันนี่งัวงามหน่อย
บ่มีเลยแหละ มันสิเป็นงัวเนื้อล่ะงัวแม่ลูกลูก เฮ้ยตัวนี้สวยอยู่เด้อ งัวโค้งซั่นน่ะ
เป็นงัวโค้ง
งัวโค้งหลายกว่าเห็นบ่โค้งเห็นบ่นี่ โค้งก็อยู่ประมาณ8-9,000น่ะมันโค้งใหญ่เด้โค้งติดเนื้อนะประมาณนี้ เขาขายอยู่8,000 9,000ประมาณนั้น
ตัวนี้ก็ขายไป
ฮะ
7,000
นี่ก็7,000มันโค้งมันหน่อยเนาะ
มันโค้งหน่อย
โค้งหน่อย มึงตัวนี้ก็ได้ คลิปนี้เอายาวๆเลยพี่น้องครับ มื้อนี้เช้านี้สิเข้าไปโกดังปุ๋ยหน่อยหนึ่งไปเช็คสต็อกหน่อยหนึ่งครับโกดังปุ๋ยผมอยู่อุทุมพรแล้วก็มื้อเช็คสต็อกปุ๋ยเรียบร้อยก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆอาจจะเข้ายโสไปเบิ่งตลาดยโส
มาเลยไผมันก็น่ะลวกครับ
โอ้ตัวนี้แม่ลูกกันบ่เฮ้ยน่ะบ่แม่นบ่ตัวนั้นแม่ลูกมันบ่
แม่น
โอ้เอาตัวนี้แม่ลูกเด้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่อุ้ยโอ้ลูกเราก็ปึ๊บลูกคือสิประมาณบ่ถึง7เดือนหรอกเนาะ6 5 6เดือนเนาะถึงบ่
โอ้ยไฟเสียก็หล่น
เอ้า
หาไฟเสียใหญ่
แม่เป็นออกสีเม็ดบักตาลเนี่ยพี่เอ้ยสีจำปาเนาะจำปาจำปาติดบดหน่อยหนึ่ง
แม่จะปั่นเพียง
แม่จำปาลูกแดงเด้อเอาเบิ่งกันยาวพี่น้องครับมื้อวานตลาดวารินผมไปถ่ายตลาดวารินมื้อวานนั่น <coughs> งัวน้อยขายดีงัวอ้วนควายนี่ขายดีบ่พอขายห้องเท่าไรล่ะหันหน้ามานี่ลูกห้องไว้เท่าใดฮะ
30,000 กว่า
30 30,000กว่าดึงออกดีๆเบิ่งดึงออกไปออกไปตากแดดเบิ่งออกจากให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งหลายๆงัวเด้อมื้อนี้เอาดึงดีๆเบิ่งแม่นี่เม็ด40กว่าๆลูกสีแดงแม่สีจำปาเอ้าอำลางบึดอย่างงามเลยพี่น้องครับเบิ่งเด้อผู้ใดมองหางัวไปเลี้ยงเด้อตัวนี้ครับปาดแม่แล้วก็โค้งได้แม่และอ่านเนี่ยสองแบบหัวลุ่นๆครับหางติดโบสแต่ว่าสี
ครับย่ามนี่ละ
ฮะ
มาเลยย่ามนี่
โทรมาเดี๋ยวจะลงเลี้ยวให้เท่าไหร่ครับห้องเท่าไหร่
35,500
35,500เลขมา
083
083
501
501
0787ครับ
0787เอา
งัวลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวหัวล้นๆหมู่บ้านไปวารินได้ขายบ่
ขายสองตัว
งัวน้อยขายดีไหมหมู่บ้านเนาะ
งัวเนื้อดิ
งัวเนื้อน่ะงัวน้อยๆหรืองัวน้อยมันซื้อดีเด้เพชรบุรีมันซื้อตัวน้อยๆ
อ๋อขายคนไทยเฮานี่ล่ะ
หมู่บ้าน บ่ตัวนี้แม่
แม่มันคือกัน
ม่าน เนื้อบ่หลายปานใดเฮ้ย
25,500
25,500เอาออกมาใกล้ๆเบิ่งโอ้เนื้อหลายเลยเนาะ
400กว่าโลหลายเติบ
400กว่าโลอยู่งัวไทยไทยใหญ่
ไข่ใหญ่
โอ้แต่ว่าเขาบังหลายบังแล้วว่าได้ลูกหลายลูกละ40,000กว่าซ้ำนี่เอ้ย20,000กว่าเนาะ
25,500
21,500
ลดได้บ่หลายส่งฟรี100โล
มันคือท้องใหญ่เดี๋ยวไปหยังวะเนาะ
งัวเขาเลี้ยง
งัวเขาเลี้ยงดีเนาะหญ้าเต็มๆเลยไปเอาเลขมาให้พี่0
062อ่ะ
062
553
553
7299
7299เอาคลิปยาวๆพี่น้องคลิปนี้
ครับ
พอช่วงบ่ายพี่จะเข้าโกดังพี่
ครับ
เช็คสต็อกกันก่อนเอาพี่น้องครับโชคดีมีหลายอาชีพเด้อพี่น้องอาชีพหนึ่งเป็นขายปุ๋ยนำ <laughs> ช่วงหน้าฝนนี่แทบจะบ่ได้ออกตลาดงัวเลยพี่น้องไปหารอขายปุ๋ยเอาจะเล่นกันทีละลูกเอาตัวนี้โทรมาพี่น้อง เมื่อมาจิ๋ว เดี๋ยวให้มันได้จัก
สิเป็นหยังนี่ก็เป็นหน้ามาเอาเงินตัวนี้ก็จะกลับบ้านแล้วผมไม่ได้ออนซ่อนเลยก็จะไปยโสอีกมือนี่มันสิเสียเวลาไม่หยังงัวจะจอยก็จะไปซื้อห้ำซื้อแกเออ
ได้ขายบ่เมื่อกี้น่ะได้ขายบ่
ดีนะนี่
ได้ขายบ่
ถ้าเจ้าไม่ได้กดสิไปดีเลยน้อง
<laughs> เบิดหลายกระป๋องอะไรหูอยู่นั่น เออ
ว่าถือแห้งบอกลงไป
แม่นบ่ จะขายแพงหลายแม่นบ่ทั้งบ้าน
ถือแห้งไหนนี่
เบิ่งใส่เบิ่ง
เด้อเรา
สองโตสองแม่ลูกบ่
สองไม่รู้นี่เขาให้ย้อนสอง
โอ้
นี่สองตัวสองไม่รู้ลูกแม่เขาให้ย้อนสอง
เสียเท่าใดเราเท่านี้
เออ
เสียเท่าใด
เสียสองนี่น้อยเท่านั้นเลยนี่
สองโพมาหน่อยๆอุ้ยลูกก็เครื่องดีได้นั่น
ลูกแม่ลูกสาF31ผู้ใดนั่น
ลูกเครื่องบักเครื่องขุยปูเครื่องดีลูกนี่ประมาณ เกือบปีเนาะเกือบชนปีเลยเด้
เอออยู่นี่ล่ะ
เอาพี่น้อง
นี่
งัวถือแข้งเพิ่นวางซั่นเด้
8 เดือนปีนี่ล่ะ
แม่
แย่แย่แย่ ไอ้วางง่วงแพงเนี่ย โอ้คอยเบิ่งเนี่ย
มันบ่ได้ขายอยู่ติ
บ่ได้ขายจักเทื่อมื้อนั้น
เบิ่งเด้ง่วงเบิ่งเด้ แม่มันแม่ลูกเคยไต่สองงัวตัวละ
ลูก อุ้ยลูกงามอยู่เด้อตัวนี้เด้อพี่น้องลูกโบดลูกงามๆเลยตัวนี้เอาเบิ่งเอาเด้อ ลูกงามตัวนี้ ลูกงามอยู่ เครื่องได้เครื่องได้ โอ้ยตัวแม่เพิ่นจะโค้งแห้งเนาะ20,000เท่าไหร่เอาเงินเอาเงินเลยเท่าใด มองเงินเลยเท่าใด
เอา23
23พี่น้องครับ เบอร์มาก่อนเร็ว0เบอร์โทรศัพท์มาก่อน
095
095
097
097
0569
0569หมอเงินเลย23,000ลูกแม่มีลูกมาแล้ว2ตัว1 2ตัวนี้ น่าจะมี3ว่ะ1 2 3มัน4คนนั้นนั่นเขามันชัดเลยพี่น้องเบิ่งเอาหน่อย นี่เวลาเบิ่งเขางัวเบิ่งสิเด้อ คลิปให้เบิ่งนี่ นี่เวลาเบิ่งเขางัวเบิ่ง มันสิเบิ่งบอกเลยว่า ลูกจักโตนับเอา นับไปทำไมนับได้4ก็ลบ1 4ถ้ามัน4ลบ1ก็ลูก3ลูก3ก็ตัวยืนขอรออยู่นั่นล่ะ วิธีเบิ่งงัว เว้ยอีห่านี่หูทายนะเว้ย นี่ชัดเลยเอา ครับ อาร์ตมื้อนี้มีแต่งัวเนื้อสายเนื้อสายโค้งเลย โอ้เดี๋ยวรูปค่ำเลยเว้ยตัวนี้
ลูกข้ามต่อเพิ่นมาให้ด้วยนี่
ใช่ล่ะผู้ใดเจ้าของ
เพิ่นเสียเพิ่น
พูดรอๆพุ่น
เสียใส่หมวกทหาร
รอๆพุ่น เพิ่นสิได้เพิ่นฮ้องว่าเท่าใด
เพิ่นห้องสามพัน
ได้ละเบ้ย ได้ละบ่ มาเบิ่งซื่อ
ว่าคือได้แยกกัน
ที่สายที่เขาก็ดังก่อน <laughs> ไปเช็คสต็อก สิ้นเดือนแล้วก็ไล่ไปเช็คสต็อกมันเหลือจากกระสอบแท้ตอนนี้ <laughs> ตะแกโทรมาดีแล้วมีหลายอาชีพ วันไปวารินแม่งัวน้อยกับงัวเนื้อขายดีดีว่านะ มื้อวานตลาดวารินงัวเนื้อกับงัวน้อยแล้วก็งัวโค้งนี่ขายดีดีพี่น้องครับ ตัวเราแต่อย่าแพงไหนขายได้เนี่ยอันตัวอ้วนอ้วนแท้เลย ปับ ฮะ
เดียว
เดี๋ยวต่อกันจักบาทแล้วนะ ได้ขายแล้วผู้ใหญ่ได้ขายแล้วบ่
14,000ครับผม
14,000ต่อเราเท่าใด สิต่อเราเท่าใด
มาติดต่อเราจะ12,000ไงเรายังมาใหายอยู่นี่
โอ้บ่ใจอ่อนเลยเนาะ
โอ้ขาดทุน3,000ไม่วันไหนบ่
<laughs>
บัดนี้งวดหน้าบัดนี้กำไร300ได้บาทนี่
เอา จำนี่14,000เพิ่นมาต่อ12,000แล้ว
บ่แม่นน้อยๆได้แกงขา
งัวงามเด้พี่น้องตัวนี้งัวเลี้ยง
ใหญ่ดีเด้
น้ำล่างบ่ขาดเลยเนาะ
ปีกว่าบ่ดวนเขาจ้ะ
ปาด แข้งขาเราเนาะบางทีล่ะเห็นบ่ ขาใหญ่ขางามครับ บัดนมดีเลยนมน้อยๆนะ นมน้อยนมดีเลยพี่น้องเด้อ แต่คนเพิ่นมักนมใหญ่เด้ทีนี้งัวนักนมน้อยๆเนาะ แม่นบ่ล่ะเอ้าเว้าถูกบ่ คนที่มักนมใหญ่แต่งัวจากนมน้อยๆเด้ลูกมันดูดดีนะ อู้ตำรานวางซั่นเนาะ <laughs> ถ่ายงัวจนหูหมดทุกแนวบ่เอ้า <laughs> ฟังเขามาได้พี่น้องครับผมบ่ได้มโนเองเด้อพี่น้อง
มันเอายาวมันสิกบ มันบ่เสิร์ช เออมันสิบ่เสิร์ช
เออเอา14,000ส่ำนี้ได้อพี่น้อง เงยหน้าดีๆลูกมาเอาอากาศก่อนเร็ว ถ่ายบ่โดนพี่น้องเอาจัก20นาทีเจิดแล้วบัดทีนี้ อ้าวทางนี้มา
ใกล้เขา นั่นตัวขาเด้อ
ไอ้เดี๋ยวเราเอาเด็กมาก่อนเร็ว
ตัวนั้นสิตกกูซอยเด้อนั่นตัวขาวเด้อเออ
แซวเหล็กมาเหล็กมาก่อนเร็ว
ฮะ
เอาเบอร์มาก่อน
062
062
998
998
1231
1231เพิ่นต่ออยู่ฝากโทรมาตัวนี้อีจอยอะไรไปไหนของไผนี่
ตัวนี้ของไผบุญนี่
เอาตัวนี้ให้ผมประเมินบ่เท่าใด
มันเป็นงัวทอง
ผมเอาตัวนี้ถือก็ได้บ่ถึง
งัวไอ้
ตัวนี้ 6,000กว่า ถึงบ่
ผมกับบ่ฮู้ของ
ซ้ำนี่6,000เลยว่าเขาขายอยู่ตลาดวารินซ้ำนี่6,000
แม่นอยู่ครับ
โค้งนะ เพราะมันโค้งติดเนื้อกับโค้งติดกระดูกนะ
อันนี้เนื้อต้มเขาเอิ้นเนื้อต้ม <laughs> แน่ไอ้นี่ตัวพวกซื้อเขาก็ซื้ออย่างนี้กันนี่เนื้อต้ม
ทายเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวนี้เบิ่งงัวเบิ่งออกทุกแนวเลยตัวนี้แต่ก่อนผมฮู้เรื่องเด้
แม่น
ทายไปทายมาจนหูแนวงัว แต่ว่าใหญ่ผมพากได้บ่
แม่ เป็นละผู้หนึงตะกี้เป็นละมีผู้เดียวเลยตะกี้เออ
เอา
เดี๋ยวนี้เป็นแล้ว
เนื้อต้มตัวนี้เนื้อต้มเนื้อลาบต่างหากเด้
เนื้อต้ม แต่ว่าคุณกับคุณได้
คุณได้อยู่
สดดี
ช่วงหนึ่งเพชรบุรีเขาซื้อแบบนี้ได้
ครับ
ไปยื่น
นี่ไอ้สงกรานต์นี่ก็เป็นตัวหมื่นกว่าเด้
เออนั่นแหละ
หลังเป๊ะๆนี่ก็หมื่นกว่าอยู่
ตัวนี้งามเด้อพี่น้องเด้อมาฟ้าวโทรมาเอา14เอามังขายเท่าไหร่นี่
งามครับพ่อเลี้ยง ขายกับ 3,500 ครับ
ลดลงมา500เห็นบ่ หูหอดเลขมันหูราคามันน่ะ
ต้องเอาลุงเอาสัญญาลุงมานั่นมันจึงถือ
เฮ้ย เอาตัวนี้สวยอยู่เด้อพี่น้องเด้อผมเบิ่งแล้ว มันสี่เหลี่ยมแน่เนาะ สี่เหลี่ยมได้นี่งัวแบบนี้งัวแบบ อุ้ย
แน่มันจะเข้ากล้อง
ตัวนี้ทายเพิ่นไปแล้วตัวนี้ ตัวนี้ทายเพิ่นไปแล้วอีบดตัวเนี้ย เดี๋ยว ให้มันได้20 นาทีก่อน โอ้ตัวนั้นงามเว้ยตัวนี้มันทายไปยังวะตัวนี้วะ อุ้ยตัวนี้ลูกงามวะ หลงงัวเจ้าของแล้ววะ ทายไปแล้วบ่ตัวนี้วะทายไปแล้วเด้หน่อยนี่ <coughs> ทายไปแล้วเมื่อกี้ตรง เอาคลิปเดียวจัก30 นาทีเลยพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันยาวๆเลยผมตัดโฆษณาออกเลยบ่ให้เบิ่ง บ่ให้เบิ่งโฆษณานำ <coughs> นี่ก็งามวะ นี่ก็แม่ลูกตัวนอนอยู่นี่ แม่นบ่พ่อ อุ้ยลูกเรางามเนาะ ลูกเบิ่งอีหลาลูกเบิ่งเร็วให้ออกกล้องนะให้กล้องเร็วสิออกก็ยาวทีเดียวเลยเออลูกลูกง่ายวะ เอาลูกผู้ก็งามอยู่พี่น้องแน่นๆดีเนาะ แม่บักเป็นงัวไทย ไทยใหญ่เกินบักใหญ่เลยพี่น้องครับ ลูกนี่คือสิประมาณจักเดือนวะเนาะ ได้ถึงประมาณ ลูก ประมาณ4 เดือนเด้อพี่น้อง เอา4 เดือน แม่เป็นสีจำปาแต่ลูกเป็นสีแดงเด้อครับตัวผู้น้อย เอาอีนั่นก็สิดูดนมเขาได้นั่น ปึ๊บไปก่อน เท่าไหร่แล้วตัวนี้พอ ห้อง26 26,000ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ครับตุ๊กแก
20 กว่าตัว
เข้าส้มเข้ายโสไหม ไป
เข้าครับไปบ้านลำ
ไปประรามต่อเลยใช่ไหม เตรียมลำแล้วก็ไปเลย 26,000เอางัวนี่ประมาณอุ้ย พี่ยังลงลูกพี่ไอ้บ่ เอางัว 26,000 แม่ลูก
เห็นงัวจะเลยมาไอ้ซะเนาะเจ้าบาทเนาะครับเนี่ย
26เพิ่นว่า เพิ่นต่อเอาต่อเอา ต่อต่อ เอาคุณต่อก็ต่อบล็อกแป๊กบล็อกแป๊ก ใคร สาวฝนเพิ่นได้งัวหลายโตแล้วมั้งสาวฝน โอ้เพิ่นสิเข้ายโสต่อหูอยู่พอมีเลขโทรศัพท์บ่ ใส่ผมแหน่
062
062
985
985
8941
8941โทรมาพี่น้องงัวอยู่สนามแล้วจะลงทั้ง26พอลูกมันดูมันแน่นดีเด้เนาะ แม่มันจ่ายลูกดีเลยสีเม็ดสีมันบ่ขาดเลย เนาะ นม แม่มันเป็นโค้งๆแต่ลูกมันนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมแม่นบ่ ลูกเถิกแต่ว่างัวตัวนี้เอาไปขุนดีๆนี่นะเห็นเลยได้นี่26,000 เลย ลองต่อ20,000หลอดเบิ่ง
รอดนึกว่ามันรอด
หลอดเบิ่งผมเบิ่งอยู่เด้แม่มัน เอา
ได้แต่แม่
ไอ้แต่แม่มันนั่นแหล้ว ลูกบ่ได้ เอายาวๆเลยคลิปเดียวเลยยาวๆเลย ใส่ละแซม โอ้ยมีตัวเดียวก่อนจังมานี่มึงออกอากาศนั่งในบ่ทายมันโดนแล้วเว้ย
4,500
เอ้าถือสุดในตลาดเด้อ
อ้วนเด้แก่ผม
เอานี่ผู้ใดซีง้อหอยแซม ก็บ่ได้ก็ไปบัดยโสหมื่นยโสไปเอาไปตัวหมื่น
ไปตอนไปครับ
ต้นบายบ่
สิไปตอนไป
4,000เท่าใดก็
500ครับ
เอา นี่ซ้ำนี่พี่น้องเด้องัวละ4,000ซ้ำนี่ ทายมันย่านผู้สาว อุ้ยบุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบแม่นแล้วดิถึกเชือก โอ้ย เห็นบอกผมบอกแล้วหันหลังให้บ่ได้เลยพี่น้องของไผอะไรนี่ มันจะออกอากาศนี่ ของไผบ่ฮู้ครับ สี่
โอ้ยก็
อุ้ย
น้องก็ซื้อแล้วเนาะ3,000 ให้สิบ่ซื้อ
เอาเบอร์มาแล้ว 4,000 เอาเบอร์มาแล้ว
063
063
739
739
7294
7294
ครับผม
คันบ่ได้ก็ไปยโสต้นนี้เกือบส้นผมเมื่อกี้พี่น้องเห็นบ่หันหลังให้ง้อน่ะ ถือขาผมนะเมื่อกี้พุ่นน่ะพูดเห็นบ่นั่น เห็นบ่ผมถ่ายง้อนี่จน คัน แม่นเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เฮ้ยพูดนั่นดีๆเพิ่นว่าเอ้ยดีๆเฮ้ย อย่าเด็ดขาดพี่น้องง้อแบบตั้งครึงแบบนี้เขาถึงบอกว่า ง้อตัวนี้เกือบตั้มเข้าไปเมื่อกี้เฮ้ย โอ้ยหันหลังให้บ่ได้เลยถ่ายง้ออย่างระวังเด้อพี่น้องหนีก่อน คุณระวังมันเตะแล้วเตะระวังเอาตุระวังตัวนี้ ง้อมันย่านควายป่ะนั่นเห็นควายแล้วย่านเลยเอาไปแล้วบ่ควายหน่อยตัวนึงนั่น ง้อมันย่านควายต่อพี่น้อง เอาคลิปนี้ยาวๆเลย พูดเพิ่นดี ในห้อยเพิ่นพากันขายง้อเนี่ยเพิ่นก็พากันฉลองกัน ฉลองกัน ฉลองอิหยังก็
สลองความทุกข์ยาก
<laughs>
ได้แน่เสียแน่
เออธรรมดานักมวยยังบ่เคยชนะจักคนเนาะ
มันถึงลงอีก
ขึ้น มันก็ถือลงแล้วล่ะงัวนั่น คันแพงขึ้นเขาก็บ่ซื้อแล้วต้องถือลง
ถึงลงอีกแล้ว
ฮะไปเบิ่งตัวใหญ่ โอ้
ผู้เมียได้กินหรือเปล่า
เอา คลิปนี้เอายาวๆ เอา
ขาย60กว่าร้อย
ตัวใดตัวใหญ่อะพอ
23,000ครับ
สายเนื้อ 23,000 เด้อเบิ่ง
ครับ
เบิดสูงเมตร50 48 8 49
ครับผม
เอา ผ่านสายขุนไปอีกแล้วนี่สายเนื้อระวังงัวตัวนี้เขาแหลมๆเนี่ย
สายขุนครับไปได้ทุกอย่างครับ
สายขุนไปได้ทุกอย่าง
ครับ
แต่พอพันธุ์คือสิบ่ผ่านเนาะ
ครับ
มัน เอา 20,000 เท่าไหร่ก็
28,500ครับแต่
เศร้าแปดหาหมองขายครับหมองขายเลยเอ้า
ครับบนขายเลยครับแต่ตะกี้ว่า รอ30,000พลาเดี๋ยวนี้ลงมาอยู่
ได้หมื่นก็หมื่นแค่
28,500เขาให้7,500ครับ
โอ้ เต็มดีเนาะมันเต็มดีเนาะ
ครับผมอายุได้ครับ
เอาเบิ่งไทยอายุได้แล้วตอนนี้พี่น้อง
สายคุณครับสายคุณ
มื้อนี้มีแต่พ่อค้าได้พี่น้องซื้อ
ครับ
พวกในห้างก็หน่อยมื้อนี้หน่อยอยู่เติบเอาเบอร์มาก่อนแล้ว
ครับ
ศูนย์ โทรศัพท์ ไหนล่ะเบอร์ มาเตยเตย ฝากคุณได้กันไหนเบอร์มาก่อน
นี่
เอาเบอร์มาแล้วเนาะ
บอกเบอร์โทรศัพท์เพิ่นเนี่ยครับ นาย นี่
ผมบ่
เออเอามาแล้วเนาะเอามาให้นะ
เพิ่นถามพ่อนี่ล่ะค่ายเดียวกันครับ
เอามา
ไก่เดียวกัน
มา
093
093
080
080
2803ครับ
2803ขายด้วยกันนะครับส่งไฟเลยพี่น้องครับ
ครับ ครับถ้าจะได้ไปพ่ออันจะโสมือครับ
ครับซ้ำนี่เด้อเดี๋ยวจะลงทางเลี้ยวให้มันเร็วนะ
พ่อสั่งเอาใบนี่ก็ได้ตัว อ้อ
ครับ
ผมบอกแล้วนี่เห็นบ่คนเก่งไงบ่นี่
ขึ้นพักเราขาย
บูทก็มีใส่บ่ใส่นี่งวดเตะหรือเมียไม่มีฟัน
เมียมีดฟัน
บ่รุ่นนี้หายากเลย
มีเท่านึงเด้อว่ามันปีนั้นแม่นมันก็อยู่ยังเหรอที่ว่าเพิ่นบ่ใส่บูทแหมหน้าฝนน่ะมันเหยียบแก้วย่างอุ้ยนั่นเอาไปละมั้งเหยียบบาดทะยัก
ไม่มีตัวจะซื้อ ซื้อใส่กันเนี่ย
เขาผู้ใหญ่นั่นบ่เห็นมาเลยแหม
2,800
อันตรายพี่น้องตลาดงัวนี่ต้องใส่เบิดบูท นี่เจ้าไปหาไปล้างเด้อนี่
ไอ้ล่ะเราใจแหละที่ล่ะ
เอา
บ่เสียเงิน สามตัว
ส่งงัวเนื้อพี่น้องครับ
ไอ้เรา
ไปพ่อเราอยู่ ยโสธร
ครับ
ส่งบ่าย เบอร์เดี๋ยวจะลงให้ส่งจักหน่อยนี่ล่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวเสียมันได้30นาทีเลยสิตัดออก ผมได้26นาทีแล้ว เอาคลิปเดียวจบเลย ครับเพราะว่าต้องขอเพจงานเฮ็ดงานเช้าจักโมงแล้ววะ
สู่คนตัวตาได้ใส่
ข้างหลังคือสิบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อมีแต่งัวเดี๋ยวเบิ่งงัวพ่อใหญ่เทียบก่อน แต่ละงัวพ่อเทียบ